สวัสดีครับผม Loy Chunpongtong เป็นประเด็นที่ร้อนแรงมากเรื่องของกลโกงของกกต.หน่วยมีบัตรเสียถึง3ล้านใบหรือเป็นเพราะกาไม่ถูกใจกันแน่และผมไม่ได้ฟันธงนะว่าเป็นกลโกงแต่ว่าผมจะบอกว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงและมันเกิดขึ้นกับพรรคไหนเป็นพิเศษและความเห็นของผมนั้นเพื่อประโยชน์แก่สาธารณะในการถกหาความจริงคุณไม่จำเป็นต้องเห็นด้วยกับผมคุณโต้แย้งได้ในคอมเมนต์ผมอ่านทุกคอมเมนต์ของสมาชิกเพราะว่ามันจะโผล่มาให้ผมเห็นก่อนก็คือผู้ที่มีสัญลักษณ์เหล่านี้ที่ท้ายชื่อเขาเวลาเขาคอมเมนต์ คือหน่วยงานสังเกตการการเลือกตั้งนานาชาติหรือมูลนิธิอัลเฟรดที่เขาสังเกตการความยุติธรรมในการเลือกตั้งทั่วโลกเขาไม่ได้มีเป้าหมายที่จะจับผิดเมืองไทยเป็นพิเศษเขาก็จับผิดความผิดปกติโดยเฉพาะประเทศที่กำลังพัฒนาปกติประเทศที่กำลังพัฒนาเนี่ยเขาจะมีบัตรเสียประมาณ 0.5% แต่ของไทยเนี่ยมีมากกว่าประเทศเหล่านั้นกว่า10เท่าบัตรเสียครั้งนี้ปาเข้าไปถึง3ล้านใบ คำถามก็คือมันเกิดอะไรขึ้น และที่สำคัญก็คือมีข้อมูลจากอาสาสมัครที่เขาเข้าไปสังเกตการณ์ไม่ว่าจะมาจากกลุ่ม WeWatch หรือกลุ่มโหวต62และคุณมีสิทธิ์ที่จะไม่เชื่อก็ได้นะเขาเชื่อว่าตะกร้าบัตรเสียเนี่ยเกือบทั้งหมดเป็นของพรรคก้าวไกลทั้งแบบแบ่งเขตและแบบบัญชีรายชื่อเพื่อไทยก็มีประมาณ 3% เข้าใจว่าเป็นตามอัตราส่วนและพรรคอื่นๆมีแค่ 2% เท่านั้นแหละทีนี้ไอ้คนที่มันชอบคณิตศาสตร์อย่างผมเนี่ยก็มีคำถามว่าเอ๊ะเขาเลือกก้าวไกลเนี่ย30 กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองแต่ทำไมทะลึ่งมีบัตรเสียตั้ง 95% มันเกิดอะไรขึ้นและที่สำคัญก็คืออาสาสมัครไม่พบบัตรเสียที่ไปกาให้พลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติมันบังเอิญมั้ง คนที่กาให้พลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติเขามีสายตาดีหรือเปล่า คนที่กาให้ก้าวไกลนี่อาจจะเป็นพวกสายตาไม่ดีก็เลยกาผิดกาถูกอย่างนั้นหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟัง ผมมีทฤษฎีอันหนึ่งคุณไม่จำเป็นต้องเชื่อส้มเสียกล้วยดีไอเนี่ยมันเป็นส้มตกเกรดเพราะว่ามันมีรอยบากคุณเห็นที่ผมวงเอาไว้ไหมรอยบากแค่นี้ก็ถือว่าเสียละ แต่ไอ้กล้วยอันเนี้ยมันกินได้คุณปลอกเปลือกออกมาคุณก็กินได้ละคุณไม่ได้กินเปลือกนี่ถูกไหมครับ ไอ้มาตรฐานของกกต.ว่าอะไรเป็นบัตรดีบัตรเสียเนี่ยมันขึ้นอยู่กับดุลพินิจของประธานกกต.หน่วยไม่ได้ขึ้นอยู่กับกรรมการคนอื่นของหน่วยนะครับขึ้นอยู่กับตัวประธานคนเดียวและมันก็มีข่าวลือผมก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าเวลาเขาซื้อกกต.กันเนี่ยเขาซื้อที่ตัวประธานหน่วยหวังว่ามันเป็นข่าวลือที่ไม่จริง เพราะฉะนั้นเส้นบางๆระหว่างบัตรดีกับบัตรเสียขึ้นอยู่กับดุลพินิจของประธานกกต.ในแต่ละหน่วย มันมี3ทฤษฎีที่บอกว่าทำไมจะต้องให้มีบัตรเสีย คือกกต.เนี่ยเขาจะพูดว่าไอ้การที่กาให้บัตรมันเพี้ยนไปเป็นการส่งสัญญาณให้หัวคะแนนรู้ว่ารับเงินมาแล้วทำงานให้แล้วนะ เพราะฉะนั้นกกต.ก็อยากจะให้ทุกคนกาเหมือนกันหมด อย่างชนิดที่หัวคะแนนจับไม่ได้ว่าใครรับเงินใครไม่รับเงิน แต่ผมก็อธิบายไปแล้ว วิธีของหัวคะแนนก็คือเขาให้กา2ใบเหมือนกัน เป็นการเช็คชื่อ เพราะแต่ละหน่วยเนี่ยเดี๋ยวนี้กกต.เขาซอยย่อย เมื่อก่อนมันมีแค่ 60,000 หน่วย เดี๋ยวนี้เขาซัดเข้าไปถึง100,000หน่วย แต่ละหน่วยมันเช็คชื่อกันง่ายมาก มีผู้มีสิทธิ์แค่ 400 คนเท่านั้นเอง และเอาเข้าจริงๆก็ไปใช้สิทธิ์กัน 70% ทฤษฎีที่2 เขาก็บอกว่าชาวบ้านหัวหมอรับเงินแล้วจงใจให้กาเพี้ยน แกล้งให้บัตรเสีย รับเงินจากพรรค ABC แล้ว แต่ว่าไม่อยากให้ ABC ได้คะแนน ขณะเดียวกันก็ต้องการเช็คชื่อว่ากาให้แล้วนะ กาให้มันเพี้ยนเพื่อให้เป็นบัตรเสีย และผมบอกให้เลยว่าชาวบ้านที่รับเงินมาเนี่ยเขาไม่ได้คิดลึกซึ้งขนาดนั้น เพราะฉะนั้นไอ้ทฤษฎีที่2มันไม่เป็นความจริง เขามีแต่ว่ารับเงินมาแล้วกลัวบาปไอ้ทฤษฎีเนี่ยเป็นความจริง และทฤษฎีที่3ที่ผมจะอธิบายในคลิปนี้ก็คือ ส้มเสียกล้วยดี มันขึ้นอยู่กับดุลพินิจของประธานหน่วย ซึ่งส่วนมากมาจากมหาดไทย และเหตุผลที่ผมเชื่อเนี่ยเพราะว่ามันมีภาพถ่ายหลักฐานของอาสาสมัครสังเกตการณ์ ผมเชิญชวนคนไทยให้กินน้อยมื้อจนกระทั่งเขาบอกว่าผมเป็นเจ้าลัทธิ และมันมีความเข้าใจผิดของคนจำนวนมากกินน้อยมื้อเดี๋ยวจะเป็นโรคกระเพาะ เดี๋ยวจะไม่มีแรง จะเป็นลม ไอ้กินวันละมื้อมันเหมาะกับนักบวช นักวิชาการที่ไม่ต้องออกแรง และล่าสุดก็บอกว่าโอ๊ยเดี๋ยวกล้ามมันจะหดหาย ไอ้3ข้อนี้ไม่เป็นความจริง มันไม่มีมนุษย์คนไหนที่กินวันละมื้อแล้วเป็นโรคกระเพาะ ไม่มีมนุษย์ถ้ำที่บางทีก็กิน2วันครั้งหนึ่งแล้วเขาจะไม่มีแรงล่าสัตว์ และมันไม่ทำให้กล้ามเนื้อเขาหดหายด้วยคำถามก็คือจะกินน้อยมื้ออย่างไรให้คุณแข็งแรงแบบมนุษย์ถ้ำ คุณสามารถติดตามได้ที่ Facebook กลุ่มกินน้อยอิ่มนาน ไม่เสียค่าใช้จ่าย ข้ออ้างว่าเป็นบัตรเสียที่เจอบ่อย อันดับแรกก็คือ 1 ขีดถูกแบบคนลาวเนี่ย กกต.ก็บอกว่าบัตรเสีย เพราะว่ากกต.เขาบอกแล้วว่าให้ทำเครื่องหมายผิด ไม่ใช่ใส่เครื่องหมายถูก ไอ้แบบนี้ก็ถือว่าเสีย คุณคิดว่ามันตลกไหมไอ้เนี่ยเป็นบัตรเสีย เพราะว่าจุดตัดมันไม่อยู่ตรงกลางของกรอบ อันที่3ไอ้แบบนี้ก็เสียเหมือนกัน คือเวลาลากเส้นเนี่ยคุณจะต้องลากจากมุมถึงมุม ก็คือทะแยงมุมทั้งสองเส้น ถ้าคุณลากเส้นแล้วไม่จรดมุม สามารถอ้างได้ว่าเป็นบัตรเสีย แต่จะอ้างหรือเปล่าไม่รู้นะ เพราะว่าอาสาสมัครเขาบอกว่ามันขึ้นอยู่กับว่าคุณกาให้พรรคไหน ผมไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า แต่ว่านี่คือข้อมูลของอาสาสมัคร อันที่3ลากเส้นเกิน ก็สามารถนำไปอ้างได้ว่าเป็นบัตรเสีย อันที่4เส้นไม่เท่ากัน ปกติเวลาลากเส้นจากบนลงล่างซ้ายไปขวามันจะเส้นหนัก ลากจากล่างขึ้นบนจะเบา ก็สามารถเป็นข้ออ้างได้ว่ามันเกิดเส้นบวม เส้นไม่เท่ากัน และเป็นบัตรเสียได้ด้วย และปากกาเนี่ยนะ บางทีขีดครั้งแรกหมึกมันไม่ออก มันต้องขีดครั้งที่2ไอ้อย่างเงี้ยเขาก็อ้างได้ว่าจุดตัดเกิน1จุดปรับเป็นบัตรเสียเช่นกัน และบางทีปากกาเนี่ยมันมีประเภทหมึกออกไม่ตรง บางครั้งลากไปแล้วมันเกิดซึมในบางจุด ท่านประธานกกต.หน่วยก็สามารถวินิจฉัยให้เป็นบัตรเสียได้เช่นกัน เอาละทีนี้มาดูของจริง ชลบุรีเขต1และให้ตายเหอะ ถ้าเกิดผมเป็นหัวคะแนนนะ ผมไม่สามารถเอากล้องส่องทางไกลส่องเข้าไปเห็นถึงขนาดที่เรียกว่าไอ้บัตรเนี้ยมันควรจะดีหรือควรจะเสีย เอาเป็นว่าท่านประธานวินิจฉัยว่าเป็นบัตรเสีย หมายเลข4เขต1ของชลบุรี คุณลองไปดูซิว่าพรรคไหน สำหรับผมไอ้บัตรเนี้ยเป็นบัตรดี เพราะมันชัดเจน แต่ประธานกกต.หน่วยก็บอกว่ามันเป็นบัตรเสีย หมึกมันเลอะเส้นมันเกิน หรือมันกาให้กับก้าวไกลกันแน่ ไอ้ใบนี้ก็เช่นกัน ข้อที่เขาใช้ตัดสินว่ามันเป็นบัตรเสีย เพราะว่าไม่ลากจรดมุม แล้วก็มันเลอะที่ตรงกลาง หรือว่ามันกาให้กับก้าวไกลกันแน่ คุณเห็นข้อบกพร่องของการกาอันนี้ไหม คุณต้องใช้กล้องที่ว่ามีกำลังซูมแรงๆเลยถึงจะส่องรู้ ว่ามันเสียตามที่วินิจฉัยจริงหรือเปล่า นนทบุรีเขต2 เขากาให้กับหมายเลข7เหตุที่เป็นบัตรเสียเพราะว่า2เส้นมันไม่สม่ำเสมอกัน นี่คือข้ออ้างของกกต.นะ แต่ให้ตายเหอะคุณต้องใช้กล้องถ่ายรูปแบบที่มีกำลังซูมสูงมากถึงจะเห็นขนาดนี้ คุณลองเดาสิ นนทบุรีเขต2หมายเลข7อ่ะพรรคไหน และอย่างกรณีของสิงห์บุรีเนี่ยชนะกัน 2-3 พันคะแนน แต่บัตรเสียร่วม 6,000 ใบไอ้อย่างเงี้ยกกต.สิงห์บุรีก็ต้องนับใหม่แล้ว แล้วมันง่ายนิดเดียว เอาไอ้บัตรเสียนั่นแหละ ที่ว่า 6,000 ใบมาให้ประชาชนดูหน่อยซิว่ามันเสียจริงหรือเปล่า หรือมันเสียเพราะว่าไปกาให้กับพรรคที่ไม่ถูกใจ คุณก็รู้อยู่ว่าประชาชนเขาสงสัยเป็นบัตรเสียมากที่สุดไม่เป็นไปตามอัตราส่วนที่มันควรจะเป็น และเขตไหนที่คะแนนมันต่างกันน้อยกว่าจำนวนบัตรเสียกกต.ก็ต้องเอามากางให้สื่อมวลชนให้ประชาชนในเขตนั้นเนี่ยเขาดูว่ามันเสียจริงๆไม่ใช่ดุลพินิจของประธานกกต.หน่วยถือว่าเป็นสิ้นสุดใครคัดค้านก็ไม่ได้พอวินิจฉัยเสร็จถ้าไม่มีใครถ่ายรูปไว้ก็ไม่มีโอกาสได้ดูอีกเลยว่ามันเสียแบบไหนนี่โชคดีนะไอ้บัตรพวกเนี้ยเขาถ่ายรูปเอาไว้ ถ้ากกต.แน่จริงอ่ะเอาบัตรเสียที่เลือกตั้งสสเขตเนี่ยเอามากางให้ดูอีกทีนึงเอามาแค่ตะกร้าเดียวเนี่ยเอาให้คนในเขตนั้นมั่นใจเลยว่ามันเสียจริงๆมันเสีย 6,000 กว่าใบจริงๆทั้งๆที่มันชนะกันแค่ 2-3 พันคะแนนน่ะมันจริงหรือเปล่าสิงห์บุรีเขตเดียวที่เขากังขาและเขตอื่นๆที่มีบัตรเสียมากกว่าคะแนนที่ชนะกัน เพื่อให้ประชาชนเขาไม่มีข้อกังขาถูกไหมครับ และถ้าเกิดคุณรักความเป็นธรรมเนี่ยนะคุณจะต้องแชร์คลิปนี้ให้มากที่สุดเพราะว่าคุณไม่มีอะไรที่จะไปดันกกต.ได้เลยนอกจากเสียงของประชาชนที่เรียกร้องความเป็นธรรมถูกไหมครับ เพราะมันก็น่าเห็นใจที่กกต.ไม่สามารถไปดูงานได้หมด190ประเทศ ผมต้องอธิบายมาตรฐานของกกต.ระดับสากลที่มูลนิธิอัลเฟรดขับเคลื่อนอยู่ สิ่งแรกก็คือเขาผลักดันให้กกต.ทั่วโลกไม่ได้มาจับผิดกกต.ไทยประเทศเดียวนะครับเพียงแต่ของไทยมันมีมากเป็นพิเศษไอ้เรื่องบัตรเสียเนี่ยอันดับแรกก็คือเขายอมรับความคลาดเคลื่อนของมือและสายตาของมนุษย์มันไม่จำเป็นจะต้องขีดทะแยงมุมจากมุมจรดมุมทั้งสองเส้นอันที่สองเขายอมรับว่าปากกาที่ใช้เนี่ยบางทีมันก็หมึกเลอะ บางทีขีดครั้งแรกมันก็ไม่ออกมันต้องขีดซ้ำก็คือเขาอนุญาตให้ขีดซ้ำได้ อันที่สามที่สำคัญมากก็คือเครื่องหมายถูกหรือวงกลมก็ได้เขาอนุญาตทั้งนั้น สรุปก็คือเขาดูความตั้งใจดู intentions เป็นหลักว่าคนที่เขามาเลือกคนที่เขามากาเนี่ยเขาอยากได้เบอร์ไหนเขาเจาะจงว่าอยากจะได้เบอร์เนี้ยเขาไม่ได้กาสองเบอร์คือถ้ามันมีความเจาะจงเขาถือว่ามันชัดเจนอยู่แล้วและเขาถือว่าเป็นบัตรดีส่วนไอ้บัตรเสียเนี่ยส่วนมากเลยนะมันจะเป็นคำด่าคืออยากจะด่าพรรคไหนอยากจะด่าใครเนี่ยเขาจะเขียนลงไปในนั้นคือเขาไม่อยากเลือกพรรคไหนทั้งนั้นเพียงแต่เขาอยากจะให้เสียงของเขาเล็กๆเนี่ยเป็นคำด่าและมาตรฐานเนี่ยเขาก็โน้มน้าวหลายประเทศให้ปฏิบัติตามและหลายประเทศเขาก็ปฏิบัติตามนะทั้ง3ข้อก็คือมองเรื่องของความตั้งใจความจงใจเลือกพรรคเป็นหลักนี่รวมถึงอินโดมาเลฟิลิปปินส์เพื่อนบ้านเรา ยกเว้นประเทศไทยที่ไม่เอาสิ่งเหล่านี้มาใช้เพราะบอกว่ามันเป็นมาตรฐานฝรั่งมันเป็นมาตรฐานต่างประเทศมันเลยทำให้ภาพกกต.ของไทยมันออกมาไม่ดีเขาไม่ค่อยยอมรับเรื่องมาตรฐานประชาธิปไตยและมันไม่เป็นผลดีต่อไทยเลยนะเวลาเขาจะดูว่าประเทศนี้เป็นประชาธิปไตยแค่ไหนเนี่ยเขาก็ดูจากหน่วยสังเกตการนานาชาติเนี่ยให้ข้อมูล และหน่วยสังเกตการนานาชาติเขาไม่มีผลประโยชน์อะไรทั้งนั้นเขาไม่ได้เชียร์พรรคการเมืองไหนทั้งนั้นเพียงแต่เขาต้องการให้เสียงของประชาชนของประเทศนั้นเนี่ยมันไปสู่รัฐสภา และวิธีแก้ปัญหาง่ายนิดเดียวใช้ตะปูเจาะให้เป็นรู ไอ้หมึกล่องหนมันก็ใช้ไม่ได้ถูกไหมเพราะมันเป็นตะปู และมันสามารถช่วยคนพิการหลายคนที่เขาไม่มีมือไม่มีแขนเนี่ย นี่ยังดีนะกกต.ไทยตอนหลังอนุญาตให้ญาติของผู้พิการมาเป็นเพื่อนในการกากบาทให้ได้ สมัยก่อนเนี่ยคนที่ไม่มีมือไม่มีแขนแขนด้วนและคนตาบอดจำนวนมากในประเทศไทยเนี่ยเขาไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงเขาไปกาไม่ได้เขาจะไปกายังไงได้ล่ะ ทำให้พรรคการเมืองต่างๆไม่สนใจคนพวกนี้เลยไม่ไปหาเสียงกับเขาเลยทำให้เขาไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงในรัฐสภาจนกระทั่งมูลนิธิอัลเฟรดเนี่ยผลักดันเรื่องนี้ ว่ามันไม่แฟร์ และในที่สุดกกต.ก็ยอมให้เขาพาเพื่อนสนิท หรือคนที่เขาไว้ใจเนี่ยไปกาแทนให้ในคูหา เขาเป็นคนกลุ่มน้อยก็จริงแต่ว่าเขาต้องมีสิทธิ์มีเสียง แต่หลายคนเนี่ยเขาก็อยากจะเลือกเองโหวตเองโดยที่ไม่ต้องมีผู้ช่วยก็ได้คนที่ไม่มีมือส่วนมากเขาจะใช้เท้าได้ดีเขาจับปากกาไม่ได้แต่ว่าเขาจับตะปูได้เขาก็เอาเท้าข้างนึงจับกระดาษเท้าอีกข้างนึงจับตะปูแล้วก็เจาะลงไป และผมย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าการกินน้อยเนี่ยมันไม่ใช่ว่ายุให้คุณขาดสารอาหารคุณสามารถกินมากได้แต่ว่าให้มันน้อยมื้อ ไม่ใช่หิวเมื่อไหร่ก็กินหิวเมื่อไหร่ก็แวะไป พยายามกินให้หนำใจไปเลยแต่ว่ากินน้อยมื้อ และเด็กก็สามารถทำ IF ได้ โดยการกิน3มื้อเช้ากลางวันและเลิกเรียน พยายามบีบ3มื้อให้มันใกล้กัน ให้อยู่ใน8ชั่วโมงและมีช่วงเวลาที่อดไม่กินอะไรเลยเนี่ย15ชั่วโมง ขณะเดียวกันผมก็ส่งเสริมให้คุณกินของดีของที่มีประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นอาหารพื้นฐานแบบไข่ต้มถั่วมิกซ์แพงขึ้นมาหน่อยก็คืออะโวคาโดสูงไปกว่านั้นก็คือน้ำมันมะกอกน้ำส้มสายชูหมักไม่ว่าจากช่อดอกมะพร้าวหรือว่าจากแอปเปิลสินค้าที่มีขายอยู่ในขณะนี้เลือกมาจากเจ้าที่ดีที่สุดในประเทศไทยอย่างเนยกีของแขกเนี่ยผมชิมมาไม่รู้กี่ยี่ห้อแล้วก็ไปถึงไอ้โรงงานที่ผลิตเลยว่าเจ้าไหนที่ดีที่สุดและเจ้าไหนที่มันออร์แกนิกจริงๆผงเบอร์รี่ก็เหมือนกันอันนี้สูตรของผมเอง ยิ่งเป็นโกโก้นิปส์โกโก้แมสเนี่ยผมชิมทั้งประเทศไทยเลย ซื้อตัวอย่างและมีคนส่งตัวอย่างมาให้ผมชิมเนี่ยทุกแหล่งในประเทศไทย และก่อนที่จะรับมาขายเนี่ยผมส่งคนไปดูเลยว่ากระบวนการวิธีการเนี่ยถูกต้องหรือเปล่า จนได้เจ้าที่ดีที่สุด และมันดีเกินคาดขนาดที่เรียกว่าฝรั่งก็สู้ไม่ได้ และสมควรที่จะไปส่งประกวดระดับโลกด้วย และกาแฟผมก็บอกว่าผมเชียร์กาแฟป่าโพลิฟีนอลของมันเนี่ยมากกว่ากาแฟที่มาจากไร่ 4-5 เท่า รวมถึงวิตามินดี ผมย้ำแล้วย้ำอีกให้คุณกิน D3 อย่าไปเอาใบสั่งแพทย์แล้วกิน D2 คือ D3 อ่ะคุณไม่จำเป็นต้องใช้ใบสั่งแพทย์ และมันก็ราคาถูก แต่ถ้าแพทย์สั่งให้คุณเมื่อไหร่เขาจะใช้ D2 ทำไมคุณต้องไปจ่ายแพง และ D3 ที่ดีที่สุดก็คือแบบหยดใต้ลิ้น คุณไม่จำเป็นต้องซื้อจากน้องชายผมหรอก ไปซื้อจากที่ไหนก็ได้ แต่ขอให้จำไว้ว่า D3 หยดใต้ลิ้น เอาละครับ ขอขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ